ທີນີ້ກະແມ່ນວນກະບໍ່ໄດ້ປິດ ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ລົບເນາະ ບໍ່ໄດ້ປິດບອກປິດບັງອອກຄລິບເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເງິນຈຳນວນນີ້ເນາະ ກະຄື ໄປແມ່ຍ່າມາເບິ່ງດູ ໃສຍ່າໄປໃສ?
ເອົາ
ຮະ ເງິນຈຳນວນນີ້ເດີ ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ປິດບັງ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ທາງຫຼັງທາງໜ້າເນາະ. ນີ້ໃຫ້ເຫັນສົດໆເລີຍ ອັນນີ້.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ນະເງິນໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານເດີ.
ໂດຍ.
ໄປແລ້ວບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າເອົານຳເຂົາ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຈ່າຍໄດ້ຈົກໃຫ້ເຂົາແຕ່ລະມື້ເດີ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ໃຫ້ຮັບຮູ້ນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ແມ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ອັນຖ້າສາວນວນຊິໃຫ້ລັບຫຼັງ ແລ້ວກະສຳລັບທາງສາວນວນກໍບໍ່ຢາກເຮັດແບບນັ້ນ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເຫັນນຳກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືເງິນຈຳນວນນີ້ກໍທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ນ້ອງຫຼອດກັບສົມໂອ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ ມາພົບພໍ້ກັນຕອນກ່ອນທ່ຽງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂດຍ ກະມື້ເຊົ້ານີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ທາງນ້ອງສົມໂອ ກະກຳລັງຂຸດຈິລໍເນາະ ຫາກິນອັນນ່າ ຮອບທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ກະພໍ້ເພິ່ນພໍດີກໍເລີຍຣີວິວໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້າລຸງເບິ່ງເນາະ ທາງນ້ອງເພິ່ນຂຸດຈິລໍຈິນາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ກໍທາງສາວນວນກະມາຫານ້ອງເພິ່ນມື້ນີ້ເນາະ ກະມີຂອງຕ້ອນຂອງຝາກເນາະ ກະເປັນທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງຍາຍຝັ່ງໄທເນາະ ທີ່ວ່າຄອຍຕໍ່ເຕີມ ຫຼື ຊັບພອດນ້ອງສົມໂອມາຕະຫຼອດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກະເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງເພິ່ນເລີຍເນາະ. ໂດຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ເຮັດກິນເຮັດຢູ່ແລ້ວບໍ່? ບາດນີ້ຄືສະໝ້ອຍສະເມັງຢູ່ເນາະ. ໄດ້ຈັກໂຕ?
ຈັງຫວະ ເອົ້າ ສາມຄົນຂຸດຈິລໍ.
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ນັບຊ້ຳ.
ບໍ່ໄດ້ນັບຊ້ຳ.
ສາມ ນັບເອົາຫຍັງສາມນະ? ບໍ່ໄດ້ຂຸດນະເນາະ ສົມໂອ. ເອົາໄດ້ສາມໂຕ.
ບໍ່ ສາມຫຼືຫ້າແຫຼະ ສອງ ສີ່ ສອງ ສີ່.
ໂອ້ ເຮີ້ຍ ສົມໂອຜິດແລ້ວບາດນີ້ ສົມໂອວ່າສາມໂຕ ເອົາອອກມາ 10 ບາດ.
ນະ 10 ໂຕ.
ໂອ້
ສອງ
10 ໂຕເອົາ
ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 ສີ່ 16 ແປດ ເກົ້າ ສອງ ສີ່ 30 32 34 35 ກົ້ນຂາດ.
ກົ້ນຂາດ.
35 โต
เฮ็ดหยังแนวใดกินอันนี้
จังว่าแล้ว
สิเนียน
เออ อันนี้
เนียนแล้วก็ขั่วกับหมากแปดบ่ หรือว่าแนวใด
มันเก็บซื่อๆ แหละ ยังแก่
โอ้
มดจื้อมันหลาย มดแดงไฟ
เป็นแมง
ไป แล้วมดแดงไฟแหละตัวนี้ เจาะ แล้วล้าง มื้อสองสามมื้อเด้เนียนกิน เพื่อจะมีจักหมากครับ เพื่ออะไร เก็บตัวนั้นว่าสิเนียน พอสิได้เนียน
กินเที่ยงบ่บัดนี้
อะไรก็
สิกินข้าวเที่ยงบ่ 11 โมง 30
หิวแล้วบ่ ฉันหิวดอก ลงไปกินข้าวแล้วก็ไป
กินข้าวสวยบ่
โดย หาถุงยางก็เอาอยู่นี่
ไปไสแล้วบัดนี้
ซักเครื่อง
ซักเครื่อง โอ้ เละพอดีเนาะ โดย ปาทิโท เสื้อหยังกะลักกะเลาะแท้นี่ บ่ได้ซักจักมื้อแล้วนี่
หลายมื้อละ
ไหวอยู่บ่คนเดียวนี่
ไหว
เสื้อตัวเองผู้เดียวแล้วว่า
โดย
โอ้ โห โพดโพหมากโมหมากแตง ซักเสื้อขาวก่อน
โดย
มันจะบ่เปื้อน
เปิดน้ำ
เปิดน้ำบัด ซักเสื้อขาวบัด เสื้อแขนยาว แห้งเนาะน้ำเนาะ โดย พอแล้ว เสียดายแท้น้ำ เห็นมันเอากระถางไว้นอกพี้เนาะ ได้เข้าห้องน้ำห้องใน ไปหาซักเสื้อผ้าแพร ของน้องหลอดบ่มีนะว่า
ยังบ่ทันมีได้
บ่ได้ซักไผซักมันบ่เนี่ย
โดย
โอ้
ตะกี้ยังซักนำกัน
บ่ได้ให้แม่ย่าซักให้แล้วบาดนี้
โดย ตะกี้นะให้แม่ย่าซักให้
บ่สะอาดเนาะ
โดย
บัดนี้เจ้าเป็นสาวเลยซักเองบาดนี้
โดย
พอแล้วบ่ บ่มีแปรงบ่ แปรงขัดได้เสื้อขาวมันจั่งสะอาด โอ้ ห้องน้ำก็ยังงามคือเก่าเนาะ ห้องน้ำเนาะ โอ้ สีนี่ สีงามบานแบว บ่เปิดบ่เบื่อสีนี่เนาะ ถือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเลือกมาให้นี่ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถือว่าสีงาม
เสื้อขาวก็เปื้อน เปื้อนไว
แม่นวลก็วางแผนว่าแต่ปีกายนี่ว่าอยากได้สีทาเฮือน <laughs> ยังบ่ได้อยู่สมโอเอ้ยยังบ่ได้ทาได้หยังอยู่ คิดว่าอยากได้สีคืออันเฮือนเจ้าว่ะมันงาม แต่เฮือนน้องสมโอก็เบิดอยู่หมื่นปลายพู้นแหละเฉพาะสีเนาะ16,000ปลายพู้นแหละพี่น้อง ใช้น้ำหลายโพด
อันนี้ก็ย่างหมกกล้วย
ยำกล้วยโอ้ยำกล้วยถูกแล้วเด้
โดย
จะไปเฮ็ดแนวใดให้ยำกล้วยถูกเสื้อขาว
เกาะใบตองกับหญ้า
โอ้บัดน่ะแก้ออกเด้อบัดน่ะ
โดย
เจ้าบ่แก้นั่นอันตรายแบบนี้
โดย
เสื้อซิมหายเด้อเสื้อขาวนี่ถ้าเราบ่มีน้ำยาน่ะ ฆ่ามันนะ
โดย
ถ้าแช่น้ำหยดน้ำยาแล้วบ่เป็นหยัง อันน้ำลายเจ้าก็คัดบ่ออกเห็นบ่
ส่วนหลายน้องหลอดได้มักให้ขาน้อยซักเครื่องให้
บ่
โดย
เออ มันสิออกอยู่บ่ดำๆเจ้า
ออก
หือ
ออก
ออก
โดย
น้ำเต็มกะละมัง
กะละมังกะละมังซักผ้า
กะละมังน่ะ
โดย
กะชามเนาะภาษาลาว
โดย
คือพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่ากะชามนี่เอิ้นกะละมัง เฮาว่าเอิ้นกะชาม ถ้วยทางเฮาเอิ้นถ้วยเพิ่นเอิ้นชาม <laughs> เอิ้นบ่ ต่างกันเนาะ ก็คือกัน โอ้สูตรอันซัก เสื้อเพิ่น อ่านว่าได้ไดสมโอ
อ่านบ่เป็น
บ่เป็น
โดย
โอโม่บ่แม่นบ่
โม
<laughs> โอโมโอโม ทำให้เสื้อสะอาดขาวขึ้นว่าซั่น
หอมได้แผบตัวนี้
หอมบ่
โดย
รุ่นนั้นน่ะสูตรมะนาวแฮ่งหอม
โดย
หอมคัก ประมาณจักชั่วโมงนี่ชั่วโมงสิแล้วซักเสื้อผ้าละ
บ่เฮิง
หือ
บ่โดนปานใด
แม่นบ่
โดย
บ่ฮอดบ่ชั่วโมงหนึ่ง
โดย
บ่ฮอดเนาะ
โดย เดียว เสื้อน้องหลอดนี่ก็ขาวกว่าขาน้อยอีก
บ่
โดยขาวขาว
ขาว
ขาวส่ำ
คือว่าขาว
ขาวกว่าขาน้อยอีก
ขาวสะอาดกว่าเสื้อเจ้า
โดย ຕອນອິດຂະນ້ອຍໃສ່ເສື້ອໄປມີຂີ້ໄຄ.
แม่นบ่
โดย มันมีขี้ไค
คือบดๆแดดๆเนาะมื้อนี้ก็ฝนสิตกบ่จักดอกมื้อนี้
บ่ตก มันเป็นแบบนี้อยู่บ่ว่า
มื้อนี้วันเสาร์มื้ออื่นวันอาทิตย์
อืม
มื้อใดสิพากันลงมือขุดสวนผักสวนหยังนี่
ยังบ่ฮู้นำแม่
อืม อยู่โดดแม่นวลมีอยู่แล้วนายผักนะซื้อมาให้บ่ยากดอก
อืม
แต่ว่าซุมเจ้าสิเฮ็ด ก็หาไปขายแหละเจ้าอะมันเป็นหมากเป็นหยังก็ได้
อืม
หาบเลาะขายมาเด้อซื้อผักซอยแหน่ซื้ออันนี้อันนั้นซอยข้อยแหน่ว่าซั่นแล้วอะ ได้ซะ พอได้แบ่งเบาภาระเด้
โดย
ใครกลัวเราบ่มีแนวค้าแนวขายบ่มีหยังแนวแก้เด้ ไก่จักโตแล้วไก่ตอนนี้เลี้ยง
หลายอยู่บ่ได้นับ
ได้บ่ 20 30
ประมาณ มีไก่น้อยนำไก่ใหญ่มีสี่โตว
อืม
ไก่น้อยมีห้าโตว
คอกไก่บัดนี้เฮ็ดแต่คือถาวรได้บัดนี้เนาะ
อืม
อยู่หม้องกลางมัน บ่ได้มีคนกะเลาะกะแกะมาติ
อืม
บ่ได้สู่เห็นแล้วบัดนี้
โดย
อืม อืม
แต่ข้าวตั้งอยู่ในแคมหัวนี่มี
อืม
กอบ มีแสงโคมมาแล้ว
เขาส่องเนาะมันใกล้หิมหัวเนาะ
โดยไก่ก็แฮ่งตอดกันก็ถึก
อืม ปกตินี่แม่นว่าซักเสื้อนี่สิขยี้น้ำดำออกก่อนล่ะ ขยี้น้ำดำออกแล้วแล้วก็เราก็ จั่งเอามาจุ่มน้ำแฟบบาด เวลาซักมันจั่งสะอาดหอม อันนี้ถ้าจุ่มโลดน้ำแฟบก็เสียไวเพราะว่ามันน้ำสิดำเด้
อืม
เห็นบ่น้ำดำ2-3ตัวเจ้าดำได้เด้ <laughs> ดำซะมันกาแฟนมนั่นแหละ
โอวัลติน
โอวัลตินบ่
โดย
น้ำขุ่นๆก็โอวัลตินติ ฮู้เนาะ อืม ไปซะหยุดซะก่อนเนาะแม่นวลมีของมาให้เด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
ไปเอาอยู่ อันรถแม่นวลเด้อ
โดย
มีของนำหั้นแหละ มันหยังเด้เนาะ โอ้ปลาเนาะ ตะข่ายนี่ก็ทางสนซื้อมาให้มันแห้งเนาะทุกคนเนาะนี่ ปลาแห้ง สงสัยปลานิลเนาะ ก็สมเอาหิวมาเลย ถือว่าเบิดแล้วกับข้าวกับน้ำแม่นบ่
โดย
อันนั้นบ่จังพากันไปขุดอันแมงจีดอนะ
โดย นั่งดีแน่
อาบน้ำอิหยังเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนแพรเรียบร้อย
โดย
มื้อนี้ก็ซื้อปลากระป๋อง แล้วก็เอลเซ่แล้วก็ไข่มาให้ชุมเจ้าเด้อ
โดย
ถือว่าพอได้กินได้อยู่อีกพุ่นพี่น้องเอ้ย มักที่สุดคือหยัง หึ ไข่ น้องโดดมักไข่สมโอเด้ซะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
โดย
มักกินแม่นบ่
โดย
มีมานี่บ่ปานใดแม่นบ่
โดยมักคือกัน
มักคือกันแต่ว่ารสต้มยำเข้มข้น
โดย
กินหยังห่วยๆอยู่นี่ก็ได้ ฮะ
หมากกระบก
อิหยังก็
หมากกระบก
หมากกระบก หมากกระบกจกน้ำ เป็นไดสมโอเฮียนเก่งอยู่บ่ช่วงนี้
โอ้บ่เก่งปานใด
บ่เก่งปานใดเฮ็ดได้ให้สิให้มันเก่งบัดนี้
โดย ตั้งใจเรียนแล้วก็เข้ามาแล้วก็ให้อ่าน ฟังนิยาย
อ่านอยู่บ่เลย
โดย
มีปุ่มอ่านอีก
โดย
เช่าครูบ่
โดย
เช่าหัวเท่าใด
5,000
น้องหลอดได้ซะ
เอาคือกัน
เช่าคือกัน
โดย
เจ้าอันป.3
ป .4
ป.4
ป.4 เด้
ขนาดป.5
โดย
โอ้ฉันบ่สะสมโอป.5 ได้เนาะ
โดย
แม่นว่าคิดว่าป.4 ได้สมโอนี่ โอ้ป.5 นี่ถือว่าขึ้น
โดย
หัวมันไหลซื่ออันนี้
โดย
แต่ว่าบ่เก่งปานใดเรื่องการเรียนแม่นบ่
โดย
พากันเรียนเก่งๆ เด้อ สมกับขึ้นชั้นขึ้นเด้อ
โดย
บ่ได้ขึ้นไปเรื่อยๆ บัดเรียนมาเรียนบ่เก่ง มาขึ้น ม.ใหญ่บัดยากเด้ โดย อีหยังบัดนี้ โอ้ย อย่างกะติวไปดนตรีแล้วบ่บัดนี้ พากันตั้งใจเรียนแหละบัดนี้
โดย
เสังให้ได้
โดย
ขึ้นห้องทุกปี ปีหน้ากะ ม.แด่ ส้มโอกะ
โดย
น้องหลอดกะ ป.5 เนาะ
โดย
วันนี้ก็แวะเวียนมา มื้อนั้นก็บ่ได้พ้อน้องเพิ่น ก็เลยบ่ได้ซื้อมาเนาะ เพราะว่าทางย่าส้มโอว่าบ่อยู่ว่าซั่น
โดย
เลยบ่ได้แวะมา เอา แต่ว่าก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นละเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ก็ทีนี้ก็แม่นวลก็บ่ได้ปิด แล้วก็บ่ได้ลบเนาะ บ่ได้ปิดบอกปิดบังออกคลิปเลยเนาะ
โดย
แต่ว่าเงินจำนวนนี้เนาะ ก็คือให้ซุมเจ้าไว้ไปโรงเรียนเด้อ
โดย
ใส่แม่ย่ามาเบิ่งดู ใส่ย่าไปใส่
เอา
ฮะ เงินจำนวนนี้เด้อ นี่ก็บ่ได้ปิดบัง บ่ได้ให้ทางดังทางหน้าเนาะ นี่ให้เห็นสดๆ เลย อันนี้
โดย
อันนี้นะเงินให้ลูกให้หลานเด้อ
โดย
ไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียน 50,000 คนละ 50
โดย
เออ เราบ่ให้เจ้าเอานำเขา
โดย
เจ้าก็บ่ได้จ่ายได้จกให้เขาแต่ละมื้อเด้อ
โดย
เออ อันนี้ให้ฮับฮู้นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แม่นว่า โอ้ย อันถ้าสาวนวลสิให้ลับหลังเลยก็เนาะ สำหรับทางสาวนวลก็บ่อยากเฮ็ดแบบนั้น
โดย
ให้เห็นนำกันเนาะ
โดย
ก็คือเงินจำนวนนี้ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้น้องหลอดกับส้มโอ
โดย
เอาละ
ใจ
เออ คนละ 50 เด้อ ได้จักมื้อนี่นะ
หลายมื้อ
ได้หลายมื้อ
โดย
จักมื้อหลายมื้อเลย ฮะ มื้อละเท่าไหร่
มื้อละ
แต่มื้อนั้นไปมาแล้วก็พุ่นเขาหานเผลอพุ่น พุ่นสองคน สามคน หกหมด 60 คนละ 20
ใครสิให้ปิดลับกะย่ากะฮู้คือเก่าเนาะ
โดย
อันนี้กะถ้าสมมุติก็เว้าออกในคลิปเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย ก็คือแบบอยากเว้าตรงได้ออกตรงหั้นละ
โดย
เออ ก็คือแบบว่า เออ ให้น้องหลอด น้องส้มโอปิดลับย่า ก็เห็นคือเก่าเนาะ เออ จังสิว่า โอ้ย แม่นวลก็เป็นคนแนวนี้แนวนั้น ว่าย่าเจ้าผู้ใดสิมองแม่นวลแบบนั้นแบบนี้เนาะ เออ ก็ให้เห็นให้ฮู้นำกัน
โดย
เออ ว่าเงินจำนวนนี้ก็ให้ลูกให้หลานไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียน เออ เจ้าก็บ่ได้จกให้เขาบาดนี้
โดย
บาดนี้ลูกหลานหามาก็ 200,000 แล้วว่ามื้อน่ะ ใช้เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
โอ้ย ซื้อหยังแล้วบัด
ชุมเพิ่นเด้ไปฝากหานก่อนเด้ ไปแล้วมาแล้วก็ไปกินข้าวเปียก ฝนตกก็ไปนะเดี๋ยวนี้ สามถุงก็ 30 เลยเด้ เออ บ่แม่น 60
ก็อย่าเขาก็ยังดีว่าเขามีความสามารถไปหาเงินด้วยตัวเองแล้วก็มาใช้เนาะ
ปานนั้น โอ้ จะขะดอยว่าปานนั้นหาเงินให้ย่า ให้ย่าซื้อสู่กิน ໃສ່ຊອງຕົວເອງເລີຍເນາະ ກໍໜ້ອຍວ່າ. ປາກແລ້ວ
ກໍຍັງດີຢູ່.
ໄດ້ໄຂ່ສອງໜ່ວຍມາໃຫ້ຍ່າ. ໂອ້ ກືນບໍ່ລົງ ມັນແຄ້ນ.
ມີຫຍັງ ຄືເຈົ້າສາວຄືບໍ່ດີໃຈໃຫ້ແມ່ນວນເອົາເງິນໃຫ້ນະ ເຮີ ຢ້ານຍ່າຍາດບໍ່? ແມ່ນວນບອກເດ້ ແມ່ຍ່າຍາດກະສະເໜີແມ່ນວນ.
ຂະນ້ອຍຊິໃຫ້ແມ່ຍ່າ 20 ພັນ.
ໂອ້ ຊິແບ່ງບໍ່?
ນະ ເພາະວ່າອັນຂະນ້ອຍຢືມເງິນນຳແມ່ຍ່າ.
ໂອ້ ຈັກຄືນອີກເຮີ້ຍ ຢືມເງິນແລ້ວກໍຄືນ. ຜູ້ນີ້ໄດ້ສາມີໜີ້ຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ເທົ່າໃດເດ້?
20 ພັນ.
ອ້າວ ຄົນລະ 20 ບາດນີ້.
ໂລກາກະປຽກອີກ.
ຍັງເອົາອີກ.
ເອົາແລ້ວແຕ່ເຈົ້າດອກເນາະ ແຕ່ວ່າໃຫ້ເຈົ້າກຸ້ມຂອງເຈົ້າເອງຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກະຄືເວົ້າຂຶ້ນຢູ່ກັບນ້ອງເພິ່ນເອງເນາະ ແຕ່ວ່າເງິນຈຳນວນນີ້ມອບໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນໄປທາງແມ່ຍາຍຄືເກົ່າຄືເດີມເດີອີ່ຫຼ້າເດີ ທີ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຂົ້າມານີ້.
ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນນຳແມ່ຍາຍຫຼາຍ ທີ່ຊ່ອຍລູກຊ່ອຍຫຼານ ຄືໄຂ່ ແລ້ວກໍປາກະປ໋ອງ ຂະໜົມເອລເຊ ກໍຂໍໃຫ້ແມ່ຍາຍຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ແມ່ຍາຍຊ່ອຍລູກຊ່ອຍຫຼານມາສ່ຳໃດ ກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ສາທຸ. ຄືແມ່ນວນຄືກັນ ທີ່ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ ກໍຂໍຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເດີ. ແມ່ນວນຊ່ອຍລູກຊ່ອຍຫຼານມາສ່ຳໃດ ກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ສາທຸ. ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍກັບແມ່ຍາຍທີ່ມາຊື້ຢູ່ຊື້ກິນໃຫ້ລູກຫຼານ ກັບແມ່ນວນ. ແມ່ນວນຊ່ອຍລູກຊ່ອຍຫຼານມາສ່ຳໃດ ກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ຄືຜູ້ໃຫຍ່ຄືກັນ ສາທຸ.
ໂດຍເນາະ.
ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນນຳແມ່ຍາຍນຳຫຼາຍໆເດີ ບຸນຄ້ຳບຸນຊູ ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ແມ່ນວນຄືກັນ ຢູ່ດີມີແຮງ ໄປທາງໃດກໍຕະຫຼອດປອດໄພເດີ ສາ
ໂດຍເນາະ.
ຂໍໃຫ້ພອນນຳຫຼານເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ເພິ່ນກໍສົ່ງເສີມລູກຫຼານ ໃຫ້ລູກຫຼານໄດ້ກິນໄດ້ຢາກ ກໍຄືຂະນ້ອຍກໍໄດ້ກິນຄືກັນ.
ໂດຍ. ກິນນຳກັນຫັ້ນແຫຼະ ໂດຍ ຢູ່ເຮືອນຫຼັງດຽວເນາະ.
ໂດຍ.
ມາໃຫ້ຫຼານ ຫຼານຊິເອົາໄປກິນຢູ່ປ່າບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ກິນຢູ່ເຮືອນແລ້ວແມ່ນບໍ່ສົມໂອ? ໂດຍ. ພໍດີແລ້ວແມ່ຍ່າຫາການພອຍແລ່ນຕາມຄົນ <laughs> ບໍ່ເອົາເນາະ ຢູ່ນຳກັນກໍກິນນຳກັນ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ. ບໍ່ໃຫ້ວ່າ ເອີຍ ຂອງເຮົານີ້ນັ້ນ ກໍບໍ່ໃຫ້ວ່າເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍເຮັດດອກແນວອື່ນ.
ດີແລ້ວ.
ຢາກໄດ້ຊ່ຳນັ້ນຊ່ຳນີ້ລະຂໍ ຍ່າອະນຸຍາດແລ້ວກໍກິນ.
ດີແລ້ວ ຈະສອນລູກສອນຫຼານໃຫ້ເປັນຄົນຮູ້ຄົນດຽງ ຄົນຮູ້ຄົນສະຫຼາດ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍພາກັນຂະຫຍັນຂັນແຂງ ການຮ່ຳການຮຽນສູ້ຕໍ່ໄປເດີ. ການຮ່ຳການຮຽນກໍໄດ້ ສູ້ຕໍ່ໄປ ໃຫ້ຮຽນເກັ່ງໆ ໃຫ້ສົມກັບວ່າເພິ່ນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນດູແລເບິ່ງແຍງໄດ້. ເປັນມົກເປັນໃຈເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກະຊິປະມານນີ້ລະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກະທາງສາວນວນກະຊິໄດ້ຂໍໂຕກັບກ່ອນ ບາດນີ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວ ກໍວ່າຊິມາຫາສົມໂອ ກະມື້ນີ້ມື້ນັ້ນຢູ່ ກະທາງນ້ອງກົບກິກເພິ່ນບໍ່ສຳບາຍ ເປັນໄຂ້.
ນີ້ເດ້ ເຈັບຫົວນອນແຕ່ວ່າແລງ.
ແມ່ນ ກໍໄດ້ຍາກໄປທາງໃດກໍໄດ້.
ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍເອົາ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ເດີນທາງປອດໄພເດີແມ່ນວນ. ເດີນທາງປອດໄພເດີແມ່ນວນ.
ໂດຍ. ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກໍທາງສາວນວນກໍຊື້ໄຂ່ ແລ້ວກະປາກະປ໋ອງເອລຊີມາຕ້ອນມາຝາກທາງນ້ອງສົ້ມໂອເນາະ. ຈັ່ງໃດກ່ອນອື່ນກໍທາງສາວນວນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນໄປທາງແມ່ປ້າເດີເນາະ ທີ່ຊ່ອຍຊູອຸປະຖຳທາງນ້ອງສົ້ມໂອເຂົ້າມາ ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ກໍຢ່າໃຫ້ມີ ມີແຕ່ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ແຂງແຮງໄປເມືອໜ້າເນາະ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ເຮັດສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງໝັ້ນປາດຖະໜາເນາະ ທຸກປະການເນາະ ແລ້ວກະຄືນຫາເພິ່ນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີເນາະ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ແຂງແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເນາະ ສາທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍຊິປະມານນີ້ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກຜິດພາດປະການໃດ ເວົ້າມານົວຫົວບໍ່ມ່ວນ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຊິໄດ້ກັບແລ້ວລະ ທາງສາວນວນກໍໄດ້. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.